วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องอุทกภัยการประมง จัดทำโดยนายเกียงยศ โอรสลำ นายพฤติพงษ์ อังสุวรรณ นายอนันยศ คำจันลา และนายชลธี สุขโข นายกฤษกร แดงกันลัน เสนอโดยวิชาอาชีวอนามัย และอาจารย์ประจำวิชาปริศ บุญพัฒนโสภณ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ในบ้านเราใครๆก็กล่าวกันเสมอเสมอว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ซึ่งก็มีหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับปลา คืออาชีพชาวประมงที่ผ่านมามาน้อยนักที่จะมีการพูดเกี่ยวกับความปลอดภัยในอาชีพนี้ว่ามีอันตรายอะไรแฝงอยู่บ้าง ชาวประมงก็คือผู้ที่มีหน้าที่จับสัตว์น้ำนำมาให้ผู้บริโภคใช้เป็นอาหาร อย่างไรก็ตามทุกท่านก็ทราบกันดีว่าอาชีพใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็มีอันตรายแฝงอยู่ได้ทั้งนั้น โดยเฉพาะการประมงเชิงพาณิชย์ การประกอบอาชีพนี้อาจจะเกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์จากการทำงานได้หลายประการ เช่น จากสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ เมื่อเรานึกถึงปัจจัยที่มีผลกระทบดังกล่าว มักจะคิดถึงสภาพอากาศ สภาพทะเล และความเสี่ยงจากน้ำท่วมฉับพลัน การเกิดอัคคีภัย เป็นต้น ซึ่งแท้จริงที่จริงอันตรายที่เกิดขึ้นกับชาวประมงมีอีกมากมาย
ทะเลที่มีคลื่นอะยังไม่สดชื่นเท่ามีพี่นะเฮ้อ
เช่น การยกของหนักๆ การหยิบจับของซ้ำๆซากๆ การรับสัมผัสกับเสียงที่ดังๆ เป็นต้น กระผมขอยกตัวอย่างในประเทศแคนาดาว่ามีชาวประมงจำนวนมากกว่า สองหมื่นสามพัน รายที่ลงทะเบียนเกี่ยวกับการขนส่งทางเรือที่ปลอดภัยของประเทศแคนาดา และมีชาวประมงจำนวนมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน รายที่ได้รับใบอนุญาตแล้ว ซึ่งในแต่ละปีมีผู้ประกอบอาชีพจำนวนมากที่ได้รับอุบัติเหตุจากการทำงานในทะเล ถึงแม้ว่าอันตรายที่เกิดกับผู้ประกอบอาชีพชาวประมงมากมาย แต่อย่างไรก็ตามทางประเทศแคนาดาก็มีมาตรการที่ทำให้ลดความเสี่ยงจากการประกอบอาชีพบนเรือได้
เราไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่เขา เป็นแค่คนเหงาๆที่อยู่ระหว่างเขากับทะเล
มีคำแนะนำว่าก่อนที่เรือจะออกท่าน้ำ เจ้าของเรือหรือผู้ที่ปฏิบัติงานจะต้องเตรียมอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆให้พร้อม เช่น อุปกรณ์สำหรับการลอยตัวส่วนบุคคล และควรมีการสื่อสารข้อมูลให้ผู้ประกอบอาชีพทุกคนทราบให้ทั่วถึง ควรตระหนักถึงความปลอดภัยตลอดเวลา โดยมีการอบรมให้ความรู้อย่างน้อยทุกๆ ห้า ปี เช่น ฝึกเกี่ยวกับการละทิ้งเรือเมื่อเกิดน้ำท่วมและเกิดอัคคีภัยเดือนละหนึ่งครั้งเป็นต้น
มาทะเลทำไม ในเมื่อใจยังไม่ลืมเขานะ
นอกจากนั้นจะมีการตรวจสอบและทดสอบอุปกรณ์ความปลอดภัยที่จำเป็นสำหรับลูกเรือ ยิ่งไปกว่านั้นจะมีมาตรการอื่นๆอีกมากมาย เช่น การทำความสะอาดเรือเมื่อสารเคมีรั่วไหล การหลีกเลี่ยงการลื่นล้ม การดูแลเรื่องการระบายอากาศภายใน เช่น ภายในครัว เพื่อลดความเสี่ยงจากพิษของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อันตรายจากไฟฟ้าลัดวงจร ผิวไหม้จากรังสี การขาดออกซิเจนเนื่องจากการแทนที่จะจากปล่องควัน เป็นต้น เนื่องจากนั้นขณะที่ปฏิบัติงานลูกเรือจะต้องตระหนักถึงมาตรการความปลอดภัยต่างๆ เช่น มั่นใจว่าเรดาร์หันออกไปจากตัว เพื่อป้องกันการรับสัมผัสรังสีจากเรดาร์ หรือมีการสวมอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำส่วนบุคคลเสมอๆ แนวทางการแก้ไขปัญหาการประมงของประเทศไทย จากสภาพปัญหาการประมงของประเทศไทยที่ยังขาดมาตรการในการติดตาม ควบคุม และเฝ้าระวังการทำการประมงในน่านน้ำไทย และเพื่อป้องกันมิให้มีการทำการประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย รวมทั้งขาดการบริหารจัดการการทำการประมงให้สอดคล้องกับการผลิตสูงสุดของธรรมชาติ เพื่อให้สามารถทำการประมงได้อย่างยั่งยืน ซึ่งหากไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน อาจมีผลกระทบต่อการประมงของประเทศไทย ดังนั้น รัฐบาลชุดที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้ตราพระราชกำหนดการประมง พอศสองห้าห้าแปด ขึ้นใช้บังคับ โดยพระราชกำหนดดังกล่าว มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าแปด เป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อใช้เป็นมาตรการในการควบคุม เฝ้าระวัง สืบค้น และตรวจสอบการประมง อันเป็นการป้องกันยับยั้งและขจัดการทำการของประมงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลและกำหนดแนวทางในการอนุรักษ์และบริหารจัดการแหล่งทรัพยากรประมงหรือสัตว์น้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน